SK Channel นะครับ วันนี้จะมาเช็คน้ำมันเครื่องนะของ ฟิลาโน่นะครับ อ่า สองพัน ยี่สิบสองนะฮะสี น้ำตาลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตามคู่มือนะฮะก็ต้องอุ่นเครื่องประมาณสองหรือว่าสามนาทีนะครับ แล้วก็ อ่าตั้ง ขา กลางอย่างนี้นะครับ ฮะ อ่ารถ สกปรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ นะฮะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้รอเครื่อง อุ่นเครื่องนะฮะเดี๋ยวจะมาเช็ค นะฮะค่าน้ำมัน ตรงนี้ครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลนะฮะ ยังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ของธรรมดานะฮะ เป็นของสวิต อ่า แต่ไม่ใช้ อ่า อันนี้สามารถ ชาร์จปุ่ม ได้นะ นี่นะฮะ รอสักครู่นะครับ เรามาดูคู่มือนะครับ ในการเช็คน้ำมันเครื่องนะฮะ เขาทำยังไงนะครับ นี่คู่มือของ Yamaha นะครับ ของ Filano นะครับ ผมก็คลิกนี่ก็ดูหน้าเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ นะครับ เนี่ย ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง อ่า เปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องนะ ตามจุดเลยนะครับ เอาเรามาดู นะฮะ เกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เนี่ยสตาร์ทอุ่นเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตามคู่มือนะครับ อ่าเนี่ยโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปนะครับ นี่นะครับ การตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ สตาร์ท อันนี้ไว้บนขาตั้งกลางนะครับ ข้อที่สองสตาร์ทเครื่องหรือว่าอุ่นเครื่องนะ รอประมาณสองหรือว่าสามนาทีนะครับ อืมนะครับก็ จะทดสอบกันนะฮะเพราะว่ารถ เพิ่ง ออกมาใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ดับเครื่องแล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอเครื่อง สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าจะให้น้ำมัน อ่าลง ก็เรียกว่าอะไรลงตะกอนนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมา ดูระดับนะครับว่า รถเจ็ดร้อยยี่ เจ็ดร้อยกว่าเมื่อกี้เจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับ มีน้ำมัน เครื่องนะครับอยู่ระดับไหนนะเพราะว่ารถก็ใช้งาน ครับก็ สัปดาห์หนึ่งก็วิ่งประมาณ เกือบ สามร้อยกิโลนะครับสามร้อยกิโล ถึงหรือเปล่า ก็ น่าละอ่าเกือบเกือบร้อยกิโลกว่านะ อ่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าสองร้อยกิโลนี้ ชัวร์อยู่แล้วนะฮะชัวร์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราดู ขั้นตอนถัดไปนะครับ ครับหลังจากที่เครื่องนะฮะ เย็น ผมเครื่องแล้วเมื่อกี้นะครับก็ เอาผ้านะฮะถูๆหน่อยนะฮะ กลัวว่า สายรั่วน้ำ สิ่งสกปรกนะฮะก็ เช็คดูก่อนนะครับ ถ้าคิดว่า ไม่มีสิ่งสกปรกแล้วเนาะ กันนก ฝาได้เลยนะครับ หมายลกกล้อง โอเคนะครับก็อยู่ในระดับปกติเนาะ โอเคอ่านี่กาอันนี้วิธีการเช็คนะครับระดับของน้ำมันเครื่อง อ่าง่ายๆนะครับ ทิชชู่หรือว่าผ้านะครับก็ อ่าก็ให้เรา ทิชชู่นะฮะก็ระวังอย่าให้เศษอะไรติดที่ ก้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด เข้าไปในเครื่องนะครับ ก็เราเอาผ้านี่แหละนะฮะ เช็คนะฮะ นี่โอริงก็ดูที่โอริงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แย่เข้าไปนะ อืม ก็คัน ออกมานะฮะ ไม่เห็นนะตรงนี้ จัดโฟกัสนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวก็ ก็นะครับ อืม ระวังเดี๋ยวเนื้อเยื่อของทิชชู่ ติดที่ นี่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ ดูนะครับ อย่าให้เศษทิชชู่ติดเข้าไปนะครับก็ให้ระวังด้วยนะครับ โอเคนะครับ ประกอบ โอเคปิดฝานะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะฮะขั้นตอนเรียบร้อยนะครับอันนี้ เป็นวิธีการ ตรวจเช็คนะครับระดับน้ำมันเครื่องนะครับของ รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ Yamaha Filano นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ระบบของธรรมดานะครับไม่ได้เป็นของรีโมทนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ